สวัสดีท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญที่มีความนิยมในวงการนักสะสม มีราคาซื้อขายกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เขานิยมในในวงการนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แบบไหน เราจะไม่ได้พูดยาวนะครับ เราจะให้ดู นี่คือด้านหน้านะครับ ดูแล้วก็จำนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ นี่คือด้านหลังนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคาซื้อขายกันนะครับ ผ่านการใช้ก็ราคายังไม่ถึงร้อย ถ้าไม่ผ่านการใช้ก็หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีไม่มาก เหรียญสองเหรียญก็อย่าเพิ่งขายนะครับ เก็บไว้ก่อน มีประมาณสักสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ